การตกปลากระบอกด้วยแป้ง ปลากระบอกมีรูปร่างโดยรวมเรียวยาวค่อนข้างกลมเป็นทรงกระบอกปากเล็กมีครีบหลังสองตอนเป็นปลาที่พบได้ทั้งในน้ำจืดน้ำกร่อยและทะเล มีตาทรงกลมโต พบทั่วไปทั้งในทวีปยุโรปอเมริกาเหนือและทวีปเอเชียมีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงมีความปราดเปรียวว่องไวเกล็ดโดยมากเป็นสีเงินเหลือบเขียวหรือเทาขนาดใหญ่ สามารถแบ่งออกได้เป็นสกุลสิบเจ็ดสกุลประมาณแปดสิบชนิดโดยมีชนิดที่สำคัญสำคัญเป็นที่รู้จักกันดีอาทิปลากระบอกท่อนใต้ปลากระบอกดำปลากระบอกขาวเป็นต้นโดยที่ปลากระบอกมีชื่อเรียกในภาษาไทยแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องที่อาทิในภาษาใต้จะเรียกว่าระเมาะละเมาะยะมกหรือมกเป็นต้น การตกปลากระบอก เมื่อก่อนนั้นการตกปลากระบอกไม่เป็นที่นิยมกันในบ้านเราเพราะตกแล้วมันไม่กินเลยคิดว่ามันไม่กินเบ็ด จนมีนักตกปลาเริ่มหาวิธีตกอย่างจริงจังเริ่มจากใช้ตาเบ็ดสามทางตีแล้วลากผ่าฝูงให้เกี่ยวตัวปลาขึ้นมาซึ่งก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป เนื่องเพราะความรวดเร็วปราดเปรียวของมันนั่นเองจากนั้นก็มีการใช้ขนมปังขยี้เป็นผงๆโปรยให้ปลารวมฝูงเข้ามากินแล้วก็ใช้เบ็ดตาเล็กเกี่ยวขนมปังเล็กๆตกแบบปล่อยลอยหรือใช้ทุ่นซึ่งก็ได้ผลในบางพื้นที่โดยเฉพาะกับปลากระบอกท่อนใต้ที่มีขนาดใหญ่ บางท่านก็ใช้ตะกร้อตะข่ายปั้นรำหรือขนมปังล่อปลาเข้ามาติดตะข่าย จนเมื่อมีคลิปการตกปลากระบอกจากเพื่อนบ้านคือเวียดนามซึ่งตกด้วยแป้งผสมขนมผสมอาหารเช่นพวกแป้งสาลีแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าซึ่งการตกจะไม่ใช้ตาเบ็ดแต่จะใช้ขวดน้ำตัดเป็นอุปกรณ์ในการดักหรือจะเรียกว่าตกก็ได้แล้วแต่มุมมองกันไป ซึ่งลักษณะการตกคือใช้ขวดน้ำตัดด้านใดด้านหนึ่งเจาะรูเพื่อระบายน้ำออกถ่วงด้วยตะกั่วให้ขวดจมโดยพยุงให้ลอยด้วยทุ่นตกปลา หนึ่งถึงสอง อันแต่บางคนก็ไม่ใช้ทุ่นจะใช้เหยื่อล่อคือแป้งผสมอาหารตักใส่เข้าไปในขวดแล้วก็โยนไปในฝูงของปลากระบอกหรือจุดหมายที่เห็นว่าปลากระบอกว่ายไปมา เมื่อปลากระบอกได้กลิ่นก็จะตามเข้ามากินโดยจะใช้หัวดุนเข้าไปกินอาหารในขวด เมื่อปลาเข้าทุ่นก็จะขยับ และหากน้ำใส เราก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจากนั้นก็จะยกคันขึ้นมาปลากระบอกตกใจก็จะยิ่งดันหัวเข้าไป ถอยหลังไม่ได้ในที่สุด โดยการตกแบบนี้นิยมในประเทศเวียดนามมากโดยใช้ทั้งสายมือคันไม้ไผ่และก็ชุดตกปลาคันรอก จากนั้นก็มีการนำมาทดลองตกจากนานานักตกปลาบ้านเราหลายๆท่าน และบางท่านก็ทำเหยื่อสำหรับตกปลากระบอกออกขายก็มี เหยื่อ เหยื่อที่นักตกปลาเวียดนามใช้นั้นก็จะเป็นแป้งสาลีเป็นหลัก และหลังจากที่นักตกปลาบ้านเรานำการตกรูปแบบนี้มาประยุกต์ทดลอง แป้งที่ใช้ได้ผลก็จะเป็นแป้งผสมอาหาร ผสมขนมที่กินได้ เช่น แป้งสาลี แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งโกกิ เป็นต้น ขวดดักปลา ขวดที่ใช้ดักปลากระบอกนั้น ก็จะเป็นขวดน้ำดื่ม น้ำอัดลม ที่มีความหนาระดับหนึ่ง เพราะถ้าเป็นขวดน้ำดื่มแบบบางๆ เมื่อตีไปจะพับงอได้ ขนาดขวดเล็กใหญ่ใช้ได้หมด ขอให้ปลามุดเข้าไปได้ ซึ่งบางท่านก็เอาขวดขนาดใหญ่มาก เพื่อตกปลาฝูงก็มี โดยจะตัดช่วงหัวหรือก้นขวดออกด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้ขวดมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร กะว่าพอดีตัวปลา เพราะถ้าสั้นไปปลาก็จะสะบัดตัวออกได้ จากนั้นเจาะรูระบายน้ำให้ทั่ว จะใช้สว่าน หัวแร้ง หรือเหล็กลนไฟเจาะก็ตามสะดวก ต่อมาก็จะใช้ตะกัว หรือแท่งเหล็ก มัดติดกับขวดด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อถ่วงให้ขวดจม และจะพยุงด้วยทุ่นลอยหรือโฟม ซึ่งจะใช้ทุ่นอันเดียว เพื่อให้ขวดอยู่ในแนวตั้ง หรือใช้ทุ่นสองอัน พยุงหัวท้าย เพื่อให้ทุ่นอยู่ในแนวนอนก็ได้ ระดับทุ่นกับขวดก็ห่างกันประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร แล้วแต่ว่าปลาอยู่ในระดับไหน สายจากเบ็ดก็จะมัดเชื่อมกับทุ่นด้านปากขวดทางปลาเข้า แนวทางการตก การตกนั้นก็ต้องหาแหล่งหมายที่ปลากระบอกอาศัย เช่นตามวังปลา วังกุ้ง ตามชายหาด สะพานปลา สังเกตจากการว่ายไปมาของฝูงปลากระบอก ที่มักหากินอยู่ในระดับผิวน้ำ จากนั้นก็ตักแป้งใส่ในขวดช้อนเดียวก็พอ โยนลงไปในจุดหมายที่ปลาขึ้น ซึ่งก็ต้องไม่ไกลจนเกินไปนะครับ เมื่อขวดจมไปในน้ำตามระดับที่เราตั้งทุ่นไว้ แป้งก็จะถูกน้ำฟุ้งกระจายเรียกปลาเข้ามา ปลากระบอกก็จะว่ายมุดเข้าไปในขวด และพยายามดันเข้าไปเรื่อยๆ เพราะกลับตัวไม่ได้ ทุ่นก็จะขยับให้เราเห็น เราก็ยกคัน เก็บขวดและปลาขึ้นมาได้เลย ปัจจุบันก็มีการพัฒนาการตกมาเป็นแบบใช้ตาเบ็ดตก แต่ใช้พู่จากริ้วผ้า ชุบแป้งเป็นเหยื่อล่อปลาเข้ามาติดเบ็ด รวมถึงวิธีอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดการตกปลากระบอก ด้วยวิธีเหล่านี้เพิ่มเติมใน YouTube ได้เลยนะครับ มีนานายอดฝีมือ รีวิวการตกอยู่มากมาย ซึ่งปลากระบอกนั้นถือเป็นปลากิน ราคาแพงรสชาติอร่อย เมื่อมีติดไม้ติดมือกลับไปฝากแม่บ้าน ย่อมเป็นใบผ่านทางชั้นดี ในการออกทริปตกปลารอบต่อๆไป ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากร้านเหยื่อตกปลาบ้านๆของหนุ่มนักตกปลาที่เสียเหยื่อให้กับปลามามากมายจนคับแค้นใจ สั่งเหยื่อมาใช้แล้วก็ขายไปในตัวซะเลย เหยื่อดีเหยื่อเด็ด เหยื่อที่ท่านหมายตาแต่หาไม่ได้ ลองแวะเข้ามาดูที่ไทยบ้านฟิชชิ่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee จะส่งถึงหัวกระไดบ้าน เหยื่อมันหมานเช่น เหยื่อนักตกปลาสายเคาะ หนอนยางจัดเต็ม เหยื่อตกปลาแอร์ไลน์บายเด็กตกปลา เหยื่อยางพริมแมลงก้นแซบแซบคูณสอง ปลายางบอยเทพไอ้จอดหัวสายท้ายสะบัด เหยื่อยางฟ้าลั่นบายพริมซึ่งเหยื่อฟ้าลั่นนี้เป็นเหยื่อยางจากไทยสตรีทฟิชชิ่งสามารถใช้ได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำเหมาะกับการตกปลาล่าเหยื่อเช่นปลาช่อนปลาชะโดปลากระพงปลาเก๋าปลาหมอทะเลและปลานักล่าอื่นๆ เหยื่อยางพริมใจร้ายเหยื่อยางสำหรับล่าสัตว์ใหญ่เหยื่อขนาดห้านิ้วหนักสิบเก้ากรัม เหยื่อผิวน้ำต่างๆเช่น เหยื่อยางหนูพริมมิกกี้ซึ่งสามารถตี skipping ได้ ขนาดเหยื่อ สี่จุดสาม นิ้ว กบสายไม้บอยเทพ เหยื่อบอยเทพ slap bait เฟี้ยวฟ้าว เหยื่อกบยางเตะจิ๋ว เหยื่อ popper ลัวมัสเตอร์อาป๊อป เหยื่อดำน้ำเช่นกระดีฉลามชาร์กี้ขนาดสี่เซนติเมตรสิบสองกรัม เหยื่อ micro jig ลัวมาสเตอร์แซดได เหยื่อปลั๊กดำลึกลัวมาสเตอร์รุ่น ซี สามสองศูนย์ เหยื่อปลั๊กดำตื้นลัวมาสเตอร์โก อาร์ เค ห้าสิบ เหยื่อปลั๊กงา ยู แอล ที ที Sinking Minnow และยังมีเหยื่อและอุปกรณ์อื่นๆเช่น รอก spinning แอร์เกียร์เดมอนโปร รอกโลหะสุดแกร่งจาก บี พี โอ รอกหยดน้ำฟิเทคคอบรา ซี บี หนึ่งร้อย by บี พี โอ กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาสามชั้นแบสโซน แขนแต่งรอกหยดน้ำอลูมิเนียมใส่รอกไดว่าชิมาโน กระบอกปักคันเบ็ดยี่ห้อเน็กรุ่น บี เอ็ม สองสามศูนย์ สาย พี ถักสี่โคมิซูเปอร์เพลย์ ตัวเบ็ดเหยื่อยาง วี เอ็ม ซี และอื่นๆอีกมากมาย ลองแวะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเผื่อเหยื่อมันหมานที่ท่านใฝ่ฝันหา รอท่านอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ สวัสดีครับ